สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเช็คไฟล์รูปซ้ำกันในคอมบน Windows 11 ได้ง่ายครับสำหรับคนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่บน Windows 11 นะครับแล้วอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเรามีการเซฟรูปซ้ำกันหรือเปล่ามันเปลืองพื้นที่นะครับบางทีเนี่ยพื้นที่ใกล้เต็มเนี่ยเราก็สามารถนำเทคนิคนี้นะครับมาเช็คได้นะครับซึ่งจะสามารถเช็คไฟล์รูปซ้ำกันปุ๊บเนี่ยแล้วก็ลบไฟล์ที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับเราทำให้ประหยัดพื้นที่ได้ง่ายครับซึ่งขั้นตอนในการเช็คตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการเช็ครูปซ้ำกันในคอมนะครับบน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับตอนนี้ที่เราบางทีเนี่ยเราเผลออาจจะเซฟรูปซ้ำกันนะครับทำให้เปลืองพื้นที่นะครับ เราสามารถเช็คได้ง่ายครับผ่านตัวโปรแกรมนี้ครับ Remo Duplicate Photo Remover ครับนี่นะครับ Remo Duplicate Photo Remover นะครับก็คือมีก๊อปที่ลิงก์ไว้ด้านล่าง กดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับก็ให้กดติดตั้งได้เลยครับ ที่สำคัญก็คือปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเราสามารถติดตั้งผ่านตัว Microsoft Store ได้นะครับ ก็คือใครที่ใช้งาน Windows แท้นะครับ สามารถติดตั้งได้ฟรีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าติดตั้งปุ๊บเนี่ยมันจะลิงก์เข้าไปที่ในตัวของ Microsoft Store นะครับ ก็คือเราใช้ Windows แท้ลงทะเบียน Login Account เรียบร้อยนะครับ แล้วกด Install ได้เลยนะครับ ก็คือใครที่นะครับไม่รู้ว่าตัวเองใช้ Windows แท้หรือเปล่า หรือยังไม่เคยเข้าไปล็อกอิน Microsoft Store อย่าลืมเข้าไปล็อกอินนะครับ แล้วเพราะว่าเราสามารถใช้โปรแกรมฟรีได้หลายอย่างนะเนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือตัว Remo Duplicate Photo Remover นะครับ ตรงนี้เราสามารถติดตั้งได้นะครับ โปรแกรมไม่มีขนาดใหญ่ครับ ขนาดเล็กนะครับ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ ก็จะไปไอคอน shortcut แบบนี้นี่แบบนี้นะครับ พี่ก็ขออนุญาตปิดนะครับปึ๊บนะครับ นี่นะครับ กดเข้ามาใช้งานง่ายครับ ก็คือเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการใช้งานในการตรวจเช็คได้ว่าจะเช็คทุกไดรฟ์เช็คเฉพาะไดรฟ์ก็ได้นะครับเนี่ยนะครับ ก็คือให้กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย select folder and drive นะครับ ก็คือเราสามารถกดเข้าไปแล้วก็ select ได้เลยว่าต้องการเลือกที่ไหนนะครับอย่างนี้พี่ก๊อฟต้องการเช็คดูในส่วนของตัว photo นะครับ แล้วก็ drive C แล้วกันนะครับ แล้วก็กด process เลยนะครับ ก็คือกดทำงานเลยนะครับ ก็จะถามว่าอันเนี้ยจะให้รวมรูปเลยไหมนะครับ กับอันนึงก็คือไม่รวมนะครับ แต่ว่าให้เช็คในตัวของไฟล์ที่มันซ้ำกันนะครับพี่ก๊อฟเลือกอันล่างแล้วกันนะครับ แล้วกด start scan นะครับ จากนั้นก็แค่รอครับเพียงนี้เองเลยครับ เดี๋ยวมันจะคำนวณว่ามีรูปอะไรบ้างที่ซ้ำกัน แล้วมันจะแจ้งให้เรานะครับ รู้แล้วเราก็สามารถติ๊กลบได้เลยนะครับขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ครับ กรณีที่บางทีเนี่ยเราใช้งานไปสักพักรู้สึกว่า เอ๊ะ ตัวภาพเราเนี่ยเห็นไหมมันจะมีซ้ำกันเห็นไหมครับพี่ก๊อฟตั้งใจให้มันซ้ำกันเยอะมากเลยเห็นไหมนะครับ เราก็สามารถติ๊กได้เลยว่าต้องการอันรูปไหนที่ต้องการลบอ่ะลบออกไปลบไปปุ๊บใช่ไหมครับพี่ก็กด delete นะครับ delete ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการลบออกไปนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับ อะไรที่ซ้ำกันก็จะลบไฟล์ทิ้งไปนะครับ นี่ขั้นตอนในการ เช็คไฟล์รูปที่ซ้ำกันง่ายๆครับสำหรับคนที่บางทีเนี่ยใช้งานคอมพิวเตอร์ไปสักพักแล้วเอ๊ะไม่เคยเข้าไปเช็คเลยนะครับก็คือพี่ก็แนะนำว่าลองเช็คดูบางทีเนี่ยพอเช็คเสร็จแล้วนะครับลบไปแล้วก็ช่วยประหยัดพื้นที่ไดรฟ์ C ได้ดีของเรานะครับทำให้เรามีพื้นที่ใช้งานได้มากขึ้นครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับสามารถกดไลค์นะครับกดแชร์ให้เราได้นะครับหรือกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ